หรือว่าแนวใด
ก็เพิ่นลุกมาเมื่อคืนมื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเจ็บแอวเพิ่นว่า
อ
ก็เลยืว่าเป็นหยังวะบ่ฮู้ว่าอยู่ๆก็เจ็บว่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ม อืม
ก็เลยเอายาให้เพิ่นกินว่าเนาะกวดอยู่ตอนนั้นเพิ่นว่าเป็นมะไขลังตอนนั้น
มันกำลังหยังเพิ่นนอนน่ะ
มะไขลังอักเสบ
โอ้ โอ้ ๆ ๆ อาจสิเกี่ยวกัน เพราะว่าทางน้องทองใสเลา
โดย
อั่น
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดหนักตอนนั้นก็เลยออกมาจากโรงงานปูนที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้
ยกปูน บ่เฮ็ดเวียก โอ้ โอ้เจ้าคือบ่เว้าว่าเลาเจ็บ
ตอนนั้น
ให้เลายกหนัก อือ ก็ต้องหามเอาบัดนี้ โอ้ หัวลมหัวหนาวแรงแท้เด้ กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่นี่แหละ มาพ้อกันอยู่ทางเฮือนน้องน้ำฝนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มามาพ้อกันมื้อนี้ก็หัวลมว่อยๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือสิลมใส่อันงานธาตุอินหังนี่แหละพี่น้อง มื้อ อ่าวันอาทิตย์นี่ก็เป็นแบบว่ามื้อเพิ่นแห่ปราสาทผึ้งนั่นแหละเนาะ อ่ะมื้อนี้ทางสบุญก็มาทางเฮือนน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ย อ่ะอีกบ่โดนบ่นานพี่น้องยับมอจ้อจั่นกันเข้ามา อ่าทางสร้างเพิ่นก็แล้วหลังคาทางนั้นแล้วก็สิได้มาทางนี้ต่อ คือที่สบุญได้แจ้งไปพี่น้องเอ้ย เรื่องเงินเรื่องเฮ็ดเฮือนของน้องน้ำฝนนี่ก็ค่าสร้างก่อนี่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่าสร้างก่อนี่ก็ได้วงกบมาจากทางลุงเฮิม อ่าบล็อกแก้วก็มีแล้ว ปูนก็มีโตนหนึ่งแต่อาจสิบ่พอพี่น้องเอ้ย ปูนนี่โตนหนึ่งนี่เฮาสร้างมาเฉพาะอันก่อแต่อาจสิพอหรือเหลือนั่นก็ติดตามเบิ่งนำกัน อ่าแต่ปูนนี่ก็สิขาดอีกหลายเติบอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้มาอีกจักสองโตนเนาะปูนนี่อาจสิพอทั้งสาบทั้งอันเทพื้นนะนะพี่น้องเอ้ย อืมบัดนี้เนาะที่สาวบุญได้เคยได้แจ้งไปพี่น้องเอ้ยสมมติว่าเฮาก่อขึ้นแล้วนี่ แต่ว่าค่าสร้าง อ่าก่อนี่มี มันอาจสิขาดค่าสร้างสาบเทพื้น อ่าติดบานประตูที่สาวบุญถามสร้างเพิ่นรวมไว้แล้วนี่ อ่าค่าสร้างสาบเทพื้นติดบานประตูตกรวมแล้วอยู่ สองหมื่นสี่พัน บาท อ่าค่าสร้างตูที่ว่าสำเร็จเนาะแต่ว่าอ่าบานประตูนี่ก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย บานประตูนี่ก็ยังบ่มี วงกบมีแล้วบล็อกแก้วมีแล้ว ค่าสร้างก่อมีแล้ว อ่ะก็ขาดซ้ำที่สบุญเว้าไปเด้อเนาะถ้าว่า ทางผู้รักผู้ใหญ่อยากช่วยน้องน้ำฝนอยากให้เฮือนหลังนี้แล้วก็ช่วยกันอ่าพี่น้องผู้ละเล็กละน้อยเนาะ อ่าสบุญก็ได้แจ้งไว้หลังจากอ่า ที่เฮาก่อขึ้นแล้วเฮาก็จ่ายค่าสร้างถ้าว่ามีมาต่อก็แม่นได้ต่อติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณอ่าทางเอื้อยทางอ้าย อ่าทางเอื้อยน้อยอ้ายงวนแล้วก็อ้ายที่แล้วก็ อ้ายผู้บ่ออกชื่อเสียงเรียงนามที่ว่าสมทบเฮ็ดเฮือนของน้องน้ำฝนเนาะ อ่าจังใดก็ติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากช่วยให้มันแล้วมันทั่วก็ติดต่อหาสบุญได้คือเก่าคือเดิม อ่าเบอร์เก่าอ่าคือเก่าคือเดิมเนาะ มีเฟซมีไลน์พี่น้องเอ้ยทักทายกันเข้ามาถ้าอยากช่วยทางน้องน้ำฝน อ่ามื้อนี้ก็มาฮอดก็ลมอู้อู้คือเก่าพี่น้องเอ้ยสิแม่นว่าลมคักลมแน่เนาะ มืนตาจนบ่ได้ ใส่แว่นก่อนพี่น้องเพราะว่าลมมันตี อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะใกล้ฮอดปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพเบิ่งแยงตัวเอง อ่าให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคน อ่าขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมคอยติดตามและก็ให้กำลังใจสาว เปิดภาพมาพี่น้อง หัวลมหัวหนาวคือเก่าพุ่นเด้อ โอ้โธ่ลมอุบอุ ว้าฝนตกว่าอยู่บ้านดงหมักยางนี่ <laughs> โดยสบายดีสบายดี เอาสบายดีป้าลุงด้วยอีล่ะเป็นบ่เออจังซั่นล่ะเห็นมาก็สบายดี แม่เอิ้นแม่เป็นได้น้อยๆก็ได้ เออ เอาเอานุ่งชงนุ่งชงเออ กินนม อืมพาหลานอยู่นั่นแท้ อยู่ร่มหนาวหูอยู่ทั้งหลังหู ท้องใส่ไปใช้มานี่
เจ็บเอว
เจ็บเอวเอาเป็นยังคือเจ็บเอว
โอ้ แขนกระเดยอยู่
อ้าว เดี๋ยวนี้ฮะ ลุกบ่ได้
มันลุกแล้วมันคือว่าไม้เสียบไว้เพิ่นว่า
คือบ่กินยาอันของแม่ตู้
อืมยาไม่ตูเบิด
อ้าว
ต้องให้กินยาอันนั้นแก้ปวดเซลตะบูมันสิถึกบ่
เจ็บแต่คืนนี้
อืม
โอ้เม็ดย่อปูนนักว่าบ่จักว่าแต่แห้งเพิ่นว่า เอ้ยน่ะ
เวลานั่งก็แบบนั่งบ่ได้มัน
เออ
คือว่าไม้ค้ำแม่นนี่เพิ่นว่า
เฮาโจมนักเด้ พักผ่อนเจ็บก็พักผ่อน
แล้วให้กินยาแล้ว
กินยาแล้ว
โดย
อืมกินเบิ่งเนาะ
ถ้ากินเบิ่งคันว่ายังบ่เซาก็สิโทรให้เพิ่นมาซักให้
อืมอืมอืมเออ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 บ่ให้เด้อ เอามื้อนี้บ่ได้โรงเรียนบ่อีหล่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์อ๋อเอาลืมเนาะ
<laughs>
เอาเอาเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วบัดนี้ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
วันนี้กินแกงเขียด
หือไผไปก้านเขียด
แกงเขียดเนาะ <laughs> โอ้ยไปก้านก็แม่ตู้มาเมื่อวานนี้แล้วเพิ่นได้เขียดเขียดน้อย
อ๋อเราไปบ้านนี่เราได้เขียด
โดย
อืมไปขุดแมงช้อนได้ได้เขียด
โดย
นี่อือๆๆๆบ่ได้หลายเติบบ่
โดยได้หลายเติบ
อืมแล้วมาค่ำเมื่อวานนี่
บ่ได้ค้ำปานใด
อื
แม่เมื่อจักหน่อยแล้วก็มา
ม อืมอือๆๆอาๆลมอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ว่าสิบ่ลมอืมไก่บ่เข้าสวนบ่มันลมมันหยังแม่ว่าสิบ่หามเตียงมาพี้เนาะบ่มีผู้หามท้องใสก็เจ็บแอวล่ะ
เตียงตัวไหนเตียงนี้
นี่หามมาบังพี้เวลาเรานั่งกินข้าวกินน้ำอืมอืมก็ฟังว่าสิเฮ็ดหยังเด้อันนี้อือๆฮะนั่งพิงแดดโดยสบายดี
เอาเตียงตัวนี้มานี่เออพิงสบาย
อันแล้วว่านี่สิหามมานี่เวลาเรานั่งกับมันบังลมเด้นี่
โดย
เบิ่งสิหามก่อนไสเอิ้นอ้ายลงมาก่อน
หามได้อยู่หามเตียง
เดี๋ยวเราสิหามมาเมี้ยนพี่พี่น้องเอ้ยเวลานั่งมันบังลมเด้บ่สิเอ้ยเนาะนี่เออแม่นใครแหน่เออมันอยู่พุ่นรถไผบ่อยากนั่งแล้วบังผู้ไปหามมาพี่อาๆอืมซอยหาแหน่ทั้งบ่สีนำเฮาเองนี่แหละสิได้นั่งไผบ่ได้นั่งดอกอืมโอ้ฝนก็ออกแฮงอีกถอยๆ
นี่
<laughs> พี่มาพี่บังฟ้าพี่
มันเบาอยู่เตียงตัวนี้เธอตัวนี้น่ะบ่ได้
อืมตัวนี้มันบังแล้วตัวนี้เอาเต้าเต้าเต้าอืมเออจั่งซั้นแหละอืมจั่งซั้นแหละแม่นบาดนี้โอ๊ยคักปานหยังบัดนี้อืมมันก็บ่ลมปานใดนั่งบัดนี้
มันบังเนาะ
แม่นคักเลยเด้อันนี้ลมพัดขี้หมูถูขี้ไคควันกุ้มกุ้มอยู่อาฮ่าเด้อกลางคืนก็ใต้ไฟบ่ฝน
โดย
อืมอืมๆๆรถเอาไว้หั้นบ่กลางคืนน่ะ
แม่น
บ่ย้านหวาล็อกอยู่บ่
บ่ได้ล็อกแล้วถ้าไว้ในหันแฮ่งๆๆแต๊ก
ยังแปลนติ
<laughs> โดย
อืมอือๆคุณเด็กแปลนปูนอยู่พู้นคือบ่เอามาไว้หม้องเดียวกันซะ
ฮักนำทางใช้
อืมคดได้บ่อันน่ะ
โดยหดแล้ว
อืมเราแกะออกก็ได้อยู่บ่จักอันนี้
<laughs>
หากบ่กล้าแกะเนาะ
โดย
อืมอืออืมแม่ตู้บ่ไปหาขุดเขียดอีกบ่ลมซ้ำมื้อนี้
แล้วบ่ไปหรอวะ <laughs> โดย
เลาบ่ไป อืม
เออเมื่อวานนี้เห็นอยากไปนำหลานเพิ่นอยากไปไล่ลูกเป็ดลูกเป็ดน้ำ
อ้าวลูกเป็ดน้ำมาแต่ไส
ก็มันมีน้องพอพอตู้หั่นเด้มันมีลูกเป็ด
โอ้แล้วมันมามันมาเล่นน้ำ
แม่นแล้วก็ไล่ได้สี่โตววานนี้
อืม อืม
หลานเพิ่นนั่นแหละได้ลูกมัน
อือๆอือๆๆๆ อะไรนั่นดิไปย่างมาเบิ่งพี่ก่อนจักหน่อย มาเบิ่งพี่ก่อนว่าสิเอ้ย ไม้ขั้นใดนี่เอาไว้สูงแท้นี่ อืมผู้ ไก่ตอดกินสิเบิดแล้วนี่บ่แห้งบ่หยังดอกอันนี้
ยัง
อือ ผู้มาน้อยก็หลายแท้ไม้ใช้อันนี้
ฮักเปิด หมาน้อยสี่โต
ไก่ยังเข้าอยู่บ่นี่
บ่
ใช้ทางเข้านะ
บ่มีทางเข้า
ทางลัดเลยบ่
โดย
อื
ทางลัดเลย
ม โอ้ยนานใหญ่แท้มาพอได้กระรอบนี่ เป็นหมากเลยเด้นี่ โอ้หมักพริกหมากแตงขี้หนูบ่ หน่วยใหญ่หรือหน่วยน้อย
แม่ ก็แตงเขียว
แตงเขียวใหญ่นะซ้ำแขนนี่บ่
โดย ก็ ใหญ่อยู่
อืมโอ้เป็นได้ไดนี่ พอได้กินเนาะคันปลูกแล้วก็ได้
โดย
บ่ได้ปลูกเพิ่มอีกบ่
ปลูกมะถั่วเพิ่ม
อืมปลูกถั่วก็พอได้กิน
โดย
ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นละ โอ้บ่อนนี่นะมันเขินขึ้นนี่ท้องไส้ดึงขึ้นนี่ ไก่มันรอดเขาหนีน้ำหมาเพราะ
โดย
เจ้าบ่เอาอันไผ่หญ้ามาใส่นี่บัดแล้ว โอ้ยเด้หมักถั่วแล้ว อืมลมแห้งแห้งซื้อหมวกก่อน โอ้ผักสลัด อืม อืม ใกล้เด็ดแล้วบ่ยอดมันหมกเพชรนี่
บ่ บ่ได้เด็ด
เจ้า มันสิเป็นหมากเด้อตัวคนนี่นะ
โดย
เออคือเป็นไวแท้
<laughs>
เป็นแนวเจ้าแท้หมกเพชรกะอันนี้เป็นหมากแต่น้อย <laughs> เออนี่ งามเด้เด้นี่ มีแต่ระวังแต่ไก่เนาะ
โดย
หน่อไม้มันกระโปงอยู่บ่
ปงอยู่
โอ้ อืมๆปงอยู่ติ อืมๆปลูก ผักหยังนะจะเว้าตอนน่ะอันนี้
ผักกาดอิหยังแหละที่ว่าเพิ่นจำตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งโดย
อันนี้ได้ อืมอืมๆ พ่อตู้ไปไสซุมื้อคือบ่ค่อยเห็นเลา
มื้อเช้านี้เห็นเลาขี่รถจักรออกไปข้างนอก
แม่นบ่
โดย
บ่ค่อยเห็นเลาแต่ดนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เลาอั่น ช่วงอันนั้นพู้นเห็นเลาเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลาแล้วเดี๋ยวนี้
มื้อเช้านี้เราก็มามานี่
มานี่บ่
โดย แล้วมาถามว่ามี
อ๋อ
ส้มผักบ่ล่ะว่าบ่มี
อ๋อเราอยากกินส้มผัก
แม่นอยากกินส้มผักเสี้ยน
อ๋ออยากกินส้มผักเสี้ยน
แม่น
มันมีแต่ส้มผักกาดเด้ซุมื้อนี้แกงหยังอะน่ะหม้อน้อยๆน่ะ
บ่มี ต้มข้าวให้หมา
โอ้ต้มข้าวให้หมา
โดย
โอ้ โอ๊ยๆๆๆ โอ๊ยโอ๊ย บ่ได้บ่ได้ ขี้เหงื่อเข้าตา อืมโอ้ไก่หลายแท้นี่ ไก่เรือนพู้นนะติฝน
อันนี้ไก่แม่ตู้นี่ที่ว่ามันมันพักอยู่นี่หั่น
อ๋อ อือๆ
ไก่หั่นไก่พ่อตู้หมดนี่มันมานี่หั่น
อืม ไก่พ่อตู้นี่บ่
นี่พ่อตู้เฮือนนี่
พ่อตู้ภาคนั้น
โดย
อ๋ออื อืม เปิดประตูบังคับมาพี่ก่อนบาดนี้ อ้าแต่
อื้อหนาว
เอาลมหัวหนาวออกเดี๋ยวให้เบิ่ง ใส่พี่ก่อน จักโตลูกมันนี่
สิบเอ็ดโต
อืมสิบเอ็ดโตอืม ลมเนาะ อืมนอนกลางคืนเนี่ยลมอยู่พุ่น
ลมอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หนาว
อืมลมอยู่แต่บ่ได้หนาว
โดย
อื
เพราะว่ามันบ่มีบ่อนเข้าปิดเบิด
ม อืมๆลมอยู่แต่บ่ได้หนาวมันบ่มีบ่อนเข้าบ่คือแต่ก่อนแล้วว่าซั่นซะ
โดย
แต่คราวแต่กี้นี่โอ้ยเนาะ
หนาว
อ่าเดี๋ยวนี้มันบ่เข้าแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
อืมๆๆ มาขายแต่เช้าเนาะผู้เพิ่นมาขายก็ได้
มีอยู่สองคันสามคันเข้ามาโดย
เข้ามานี่ อืมอือๆมีอยู่สองคันสามคันติ อือๆอือๆ ดุแท้เจ้าก็ได้เนาะ
<laughs>
หนาวๆ กินบ่นางขนมนี่ โอ้ตะเบินจะตะเบินแย่งเด้นี่ อันนี้มันหยังอันนี้ วะใช่พ่อค้าน่ะ โปรตีนพระอาเออโรตีโอ้ กินบ่อีหล่ะอันนี้เอาบ่ ฮะ เอาบ่ คือคือได้กินปลาแดกพร้อมปลาแดกก็ขายวะนี่โอ้
ขายปลาแดกขายพริกขายอิหยัง
อืมเอาแม่นางเอาแม่
หลายอย่าง
เอาแม่ เอาตัวไหน
เอาถุงหนึ่งกินนำกัน
ฮะ เอาแม่ลูกเอาแม่ อันจักสิบเพิ่นขายนี่สิบพันบ่
เอาเอาสละ
เอาบ่ข้าวกำนี่ ว่าแม่
แอน่ะ
มาเลือกเอามาเลือกเอา เลือกเอาลูก
เอาถุงหนึ่งเด้อ
เอาเอา
<laughs>
จะกินส้มบอก จะกินส้มมะม่วง เอาเลือกเบิ่งดู เราให้เด้คันว่ามันซื้อหลายแล้วว่ะ <laughs> เลือกเอา จะกินปีโป้
เอ็ดไว้นึงอ่ะเอ็ดตะละก็เอ็ด
โอ้จะกินอันนี้บ่จะกินข้าวกำ อินอีนางอันนี้ก็สิบพันบ่
เอาน้ำกันฮะกินน้ำกันฮะแน่พอแล้ว
เอาเอาตัด เจ้าเลยล่ะเอาไหม เอาไหม
เอาเอาแม่
บ่เอาบ่เอาไหมนางเอาไหม เอาไหมลูก
อันเยี่ยมนี่อันเอียเบิร์ดนี่
เอาหน่อยแม่เอาเอาไหมแม่นบ่ให้เอาเอาเอาจะมากันได้เอา
อันเอียเบิร์ดนี่ มาบ่จ้า จานเอามาไว้เด้
เอาหน่อยแม่
Itu siapa wae Pak?
เลือกเบิ่งโอ้จะกินอันนี้ <coughs> มันแม่นยังอันนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้
เล่น
เอาแม่เอาเอาให้แล้ว อืม
อยากได้รถนะ
อยากได้รถเอาไปขี่บ่ อยากได้รถกว่าอ้าวสิได้เด็กน้อยผู้หนึ่งอยากได้นิดนึง เงินก็บายจนแยะ สะโพดโพ <laughs> จนแยะเงินก็ได้จักไสน้อซื้ออันแนวกินมานี่ก็ได้อ่ะพ้นนะปิ้งชิ้นหมู
เอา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 จังสิโดยขอบใจนะเด้อ
อืม อันยังทอนอีกอยู่วะนี่มันมีทอนอีกโอ้คือว่าอันทงสิบพันนี่หรอยังมาทอนอีกคือใจดีแท้
อันนี้อาจจะเป็นห้าพัน
โอ้แม่นบ่
หรือว่าหกพันประมาณนี้แหละ
หกพัน
โดย
เออๆๆๆเอาเอายังว่าสิเจ้าก็สิซื้ออีก
ซื้ออยู่
ซื้ออยู่ซื้อได้เราไปสิแล่นน้ำก้นเราบ่ทันได <laughs> โอ้เจ้าก็อยากได้อันนั้นอีกชื่อวีโป้
ซื้ออีโก้
อืม
ทอดยังจนนี่
ทอดกล้วย
มันบ่กล้วยบ่
ทอดกล้วยกรอบแกรบนี่
เอาทอดกล้วยเด้อ
อืมจะกินทอดกล้วยอีกเจ้าก็เพราะเจ้าคือกินของ <coughs> ฮะข่อยเห็นข่อยก็ไอแล้ว
ซื้อไปเด้อนึง
ในมักถั่วดินนี่แซ่บอยู่บ่นี่เนาะอืมเจ้าคนบ้านไหนอันนี้บ้านหนองไทรโอ้ป้าเบิ่งแหน่นี่เราไว้เบิดบ่เบิดบ่มื้อส่ำนี่
หมดยัง น้ำมันนี่ขายว่าน้ำมันเนี่ยสิบพันบ่นี่
โอ้ <laughs>
มื้อหนึ่งเจ็ดสิบ
ขายมือมือเจ็ดสิบ้
โอ ที่ว่าน้ำมันรถเจ้านี่โอ้มื้อละเจ็ดสิบแล้วว่ะพวกลางมื้อนี่เบิดง่ายบ่
หมดมื้อ
อ๋อไปฮอดจักโมงสามโมงโอ้เบิดไปฮอดไสเลาะนี่ไกลสุดนี่
โทรมาแล้วตามดงตามป่า
เออ ไปเนาะหาเงินหาคำสิแหละเพิ่นว่าเออหาไปไปไปมานๆเด้อโอ้เราคนบ้านหนองไทรนี้ว่าสิเข้าไปเยี่ยมแม่ตู้นั่นก็บ่ได้ไปอีกลางมื้อก็ขายเบิดไวลางมื้อก็
มือกันนั้นเบิด
แม่นๆๆเอ้อนั่งอยู่ก่อนอ่ะนั่งอยู่ฝนเด้ <sighs> จ้ะขออันที่ว่านั่นได้มื้อนี้ใส่แว่นไอ้ใส่แว่นกันฝุ่นมื้อนี้บ่แม่นแว่นกันแดดเนาะมันแดดอืมมื้อนี้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์คานพุธอีกจักสี่มื้อสี่มื้อห้ามื้ออ่าสร้างสิมาเพราะว่าเพิ่นต้องขึ้นทางพุ่นก่อนมาก่อไว้นี่บ่ได้มีหยังก็อย่ามันก่อไว้แล้วก็นอนบัดเนาะฝน
โดย
มันบังลมแล้วเด้นี่ขนาดบังสองสามแถวนี่ยังอันอุ่นน่ะได้บ่สิเอ้ยนี่
โดย
ขนาดบังซ้ำนี่ก็ได้ก่อขึ้นแล้วว่า นอนได้เซยแล้วบัดนี้เนาะฝนเนาะ
โดย
แต่อันหลายเฮือนอยู่แล้วแต่เฮือนข่อยเองข่อยก็ยังบ่ได้สาบ <laughs> อืม สิมาลมคักลมแน่แท้มื้อนี้ อืม เงียบเหงาเด้พี่น้องเอ้ย บ่เหงาแต่เสียงลมอู้อู้หั้นแหละ อือ พ่อตู้นั่นก็บ่ค่อยพ้อเลา พ้อเลาแล้วก็ตลกเดะ เลาเว้าพอได้หัว อืม ทองใสนอนอยู่ในบ่อนพู้นบ่
โดย
เจ็บแรงอีหลีปานนั้นบ่
ก็เจ็บแบบมันนั่งแล้วมันคือไม้เสียบไว้แล้วนั่งบ่ได้ถ้าว่านั่งกินข้าวมื้อเช้านี้ก็บ่สิ
อ๋อ คืนนี้เดะคือเจ็บแต่คืนนี้บ่หรือว่าแนวใด
<laughs> หากลม ก็เพิ่นลุกมาเมื่อคืนมื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเจ็บแอวเพิ่นว่า
อ
ก็เลยืว่าเป็นหยังวะบ่ฮู้ว่าอยู่ๆก็เจ็บว่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ม อืม
ก็เลยเอายาให้เพิ่นกินว่านอนเดี๋ยวกินยาอันนั้นแล้วก็ลองลุกเบิ่งว่า
อืม นอนพักเบิ่งเนาะ
โดยลองลุกเบิ่ง
ถ้าว่ามันบ่ไข้แล้วจั่งใดจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
บ่แบบคือมีไม้เสียบนี่ติ
โดย
อ๋อ สร้างว่าแท้ทองใสบาดนี้ เลาโจมปูนหนักโพดนะ อืม เลาโจมเมื่อวานนี่ สองมื้อเลาโจม อืม เลาเคยเป็นหมากขะลังอยู่บ่
เคยเป็น
เคยเป็น
โดย
เคยไปกวดบ่
อือเคยไปอันนั้นกวดอยู่ตอนนั้นเพิ่นว่าเป็นมะไขลังตอนนั้น
หมากขะลังหยังเพิ่นว่าน่ะ
มะไขลังอักเสบ
โอ้ โอ้ ๆ ๆ อาจสิเกี่ยวกัน เพราะว่าทางน้องทองใสเลา
โดย
อั่น
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดหนักตอนนั้นก็เลยออกมาจากโรงงานปูนที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้
ยกปูน บ่เฮ็ดเวียก โอ้ โอ้เจ้าคือบ่เว้าว่าเลาเจ็บ
ตอนนั้น
ให้เลายกหนัก อือ ก็ต้องหามเอาบัดนี้ แม่ก็บ่รู้มาก่อนเนาะว่าเลาเป็น อั่น โรคไอ้ หมาก หมากไขลังอักเสบมาก่อน
โดย
อืม อือ ๆ ต้องระมัดระวังแหน่บัดนี้อย่าให้เลายกหนักหลาย อืม ที่สำคัญก็อย่ากินเค็ม อืม อย่ากินเหล้ากินเบียร์
โดย
อืม ทองใสมักกินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่
บ่
อืมดีแล้วแหละ
บ่ได้กิน
อือ ๆ ๆ โอ้ เนาะ เลาก็เลยเจ็บ โอ้ แต่ก่อนนี่ตอนนั้นน่ะทำงานอยู่โรงงานซีมัง
แม่น
แล้วบัดนี้แหละไปกวดแล้วว่าหมากไขลังอักเสบ
โดย
หมอเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
โดย
ก็เลยออกแต่หั้น
โดย
โอ
ออกจากหั้น้ ก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆแบบบ่ได้หนักอิหยังเพิ่นก็พออยู่
อือๆ อื
พอเฮ็ดหนักแล้วบ่ได้
มอือๆ ถ้าเราโจมตัวหนักแล้วก็เลยเฮ็ดให้เราเนาะ
อืม โดย
โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะเข้ามา อ่า หาทางน้องน้ำฝนนั่นแหละ ที่ทางสบุญได้เว้าไปหั้นแหละเนาะ เรื่องเงินเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ได้ ให้ก่อแล้วไปก่อน อืม คือทางสบุญได้เว้าไปในคลิปนั่นแหละ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ทางทองใสก็เจ็บแอวว่าซั่น จั่งใดก็เบิ่งกันแยงกันเด้อ มันบ่ดีบ่เซาจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
อืม คันมันยังเจ็บหลายก็ไปหาหมอ
โดย
อืม อ่า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิขอตัวจบคลิปก่อนมื้อนี้ อ่า จั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนคือเก่า บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อล่ะเด้อเออ
โดย
บ่ต้องไปคิดบ่ต้องไปสนใจหยังทั้งนั้น ทำโตให้ดี อือ แล้วพอ อืม บ่ต้องไปคิดหยังหลาย มื้อนี้ก็แวะมาหาน้องเพิ่นคือเก่า รอสร้างเพิ่นมา อ่า ที่แรกก็ว่าสิสั่งทรายมาก็เลยให้ทรายเก่าเบิดซะก่อนจั่งสั่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เนาะขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมเด้อ พ้อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสบายด
สบายดีี